ใจหาย อนุทินประกาศอำลาตำแหน่ง หลังอยู่มานาน รู้สาเหตุแท้จริงทำอึ้ง วันที่ สี่ กันยายน ที่กระทรวงสาธารณสุข นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข อำลาตำแหน่งรัฐมนตรี โดยสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อยู่บนแท่นฐานเดียวกัน และพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร ก่อนพบกับผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรสธ.ที่ห้องประชุมชั้นสอง โดยร่วมร้องเพลงช่วงที่ดีที่สุดพร้อมกัน นายอนุทินกล่าวว่ายอมรับว่าใจหาย เพราะทำงานร่วมกันมา สี่ ปีเศษ ถือเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่ได้ทำงานร่วมกัน ไม่รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย ท้อถอย หรือท้อใจ เพราะอยู่ท่ามกลางคนที่เราไว้ใจ มั่นใจและรักผูกพัน เวลาที่ผ่านไปด้วยความรวดเร็ว ถือว่าตนและนายสาธิต โชคดีที่ได้เข้ามาบริหารสธ.ไม่ใช่เพราะเป็นกระทรวงเกรด เอ แต่เพราะบุคลากรสธ.คือบุคลากรเกรด เอ บวกบวก มีคุณภาพตั้งแต่ผู้บริหาร ข้าราชการ อาสาสมัคร ที่ตอบสนองนโยบาย ใส่ใจ ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ เป็นพลังบวกที่ส่งออกไปยังประชาชน ใครที่มาอยู่กระทรวงนี้ รู้สึกได้ถึงประโยชน์อันมหาศาล ที่สธ.ได้ทำให้แก่ประชาชน สี่ ปีที่ผ่านมาจะบอกว่าหนัก แต่หนักด้วยความสนุกกับงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานร่วมกัน ใครมีดีตรงไหน ก็ใส่สิ่งที่ดีลงมารวมกัน และทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ทำให้วิกฤตกลับมาเป็นโอกาส อยากให้ทุกท่านภาคภูมิใจ สิ่งที่เราทำเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย มีพระราชดำรัสถึงพวกเราที่ล้วนแต่เป็นมงคล นายอนุทินกล่าวนายอนุทินกล่าวต่ออีกว่าหลังวิกฤตคลี่คลาย สิ่งที่ทำและเหลือไว้ คือระบบการแพทย์ การสาธารณสุขที่แข็งแกร่ง เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พัฒนาคุณภาพการให้บริการ ระบบต่างๆอย่างก้าวกระโดด หวังว่าเมื่อผมพ้นจากกระทรวงนี้ไปแล้ว ไปปฏิบัติหน้าที่ใหม่ คือกระทรวงมหาดไทย มีสโลแกนว่า บำบัดทุกข์ บำรุงสุข เรียกว่ารูทของหลักการดูแลประชาชนไม่ต่างกันหวังว่าจะเกิดการบูรณาการทำงานร่วมกันที่ดี เกิดผลประโยชน์แก่ประชาชนอย่างมหาศาล ดีใจที่รัฐบาลใหม่ตัวเองได้ทำงานร่วมกับสธ.ต่อ ทั้งมหาดไทย แรงงาน ศึกษาธิการ และอว ก็จะมีงานที่เชื่อมโยงกับสธ.ได้ นายอนุทินกล่าว